คนในบ้านเสียชีวิตเนี่ยจะต้องมานั่งเครียดถามเรื่องว่าจะต้องสั่งไก่เท่าไหร่จะต้องสั่งกะทิเท่าไหร่และนี่มันตรงกันข้ามกัน
ต้องมานั่งเครียด อืม ตรงกันข้าม
ศาสนาของท่านนบีคืออะไรนะครับถ้ามีคนเสียชีวิตเกิดขึ้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำคือเราก็ไปเยี่ยมเขาไปมารยาทด้วย
ให้คนเสียชีวิตเกิดขึ้น ก็ไปเยี่ยมเขาไปปลอบใจแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เป็นสุนนะห์นะแล้วก็เป็นมติเห็นพ้องต้องกันของอิหม่ามทั้งสี่มัซฮับเลยนั่นก็คือให้เพื่อนบ้านเนี่ยนำอาหารไปให้กับครอบครัวของ
อืม อืม
ผู้ตุย
แต่บ้านเราตรงกันข้ามไงคือเวลาเสียชีวิตเสร็จปุ๊บบอกแล้วเฮ้ยไม่ใช่กะทิกิโล
เอาเลย
จะไก่กิโลจะแกะจะเลี้ยงอะไรเดี๋ยวคนมาเยอะไอ้เดี๋ยวต่างจังหวัดโทรหรือยังเขาจะมากี่โมงเขาจะกินอะไรจัดการให้เรียบร้อยคนในบ้านเสียชีวิตเนี่ยจะต้องมานั่งเครียดถามเรื่องว่าจะต้องสั่งไก่เท่าไหร่จะต้องสั่งกะทิเท่าไหร่และนี่มันตรงกันข้ามกัน
อืม อ๋อ อืมอืม อืม อ๋อ ต้องมานั่งเครียด อืม ตรงกันข้าม
ศาสนาของท่านนบีคืออะไรนะครับ
คือให้เพื่อนบ้านเนี่ยทำอาหารไปให้กับครอบครัวของผู้ที่ถึงอาจารย์ของเรา
อือฮึและมีแบบนี้ด้วยนะมาขนาดเราไม่ทำก็คืออาจจะเป็นบ้านที่เป็นซุนนะห์เข้าใจว่า
อ๋อ
มันห้ามทำมันทำไม่ได้คือซุนนะห์ของท่านนบีคือคนที่มาเยี่ยมมายิดอ่ะจะต้องนำติดไม้ติดมือมามาปลอบประโลมมา
อืม อ่า นะใช่ อืม
ทำให้กลายว่าเฮ้ยไม่มีอะไรเลี้ยงเลยเหรอมันร้ายแรงไหมครับอาจารย์ห้ามถึงแบบขั้นไหนว่าห้ามเลยหรือว่าบางทีผมได้รับคำถามมาว่าถ้าสมมติเราไม่ทำเอง
อืม
แล้วญาติเราทำให้เงี้ยได้ไหมคือสมมติว่าเนี่ย
ญาติอาจจะเป็น
ป้าเรา
ป้าเรา
น้าเรา
น้าเราทำ
อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละแต่คือเราไม่ว่างทำไงแล้วน้าก็บอกเดี๋ยวกูทำให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ได้ไหม
ก็ไม่ได้ในเรื่องของการไปกินอาหารที่บ้านของ
อืม
คนตุยนะซึ่งบรรดาอุลามะเนี่ยกล่าวว่ามันเป็นบิดอะห์ในหนังสือตุฮฟะตุลมุฮตาจของใครของท่านอิหม่ามอิบนุฮะญัรอัลไฮตามีท่านถือว่าเป็นกิบารุนอุลามะทางด้านฟิกของมัซฮับชาฟี
อืม อืม
ท่านกล่าวว่ายังไงสิ่งที่ประชาชนกำลังกระทำกันอยู่อันหมายถึงการไปชุมนุมกันณที่ครอบครัวของผู้ตายของผู้ตุยและมีการประกอบอาหารเลี้ยงกันถือว่าเป็นหนึ่งจากอุตริกรรมที่ต้องห้าม
อืม อืม
ซึ่งผู้นำที่คัดค้านสิ่งนี้จะได้รับผลบุญตอบแทน
อืม
ท่านอัลลามะอิบนุฮะญัรได้กล่าวไว้ในหนังสือตุฟะตุลมุฮตาดอันเป็นตำราหนังสืออธิบายหนังสืออันบินฮัดว่าและซุนนะห์เป็นเรื่องที่ดีให้บ้านใกล้เรือนเคียงผู้ตายไม่ใช่บ้านผู้ตายนะ บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยนำอาหารที่เพียงพอต่อพวกเขา
อืม
ก็คือลูกเมียของผู้ที่ตุยไปเนี่ยรับประทานอาหารในวันและก็คืนนั้นเพราะว่ามันมีหะดีษซอฮีฮ์รายงานมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีเนี่ยได้สั่งใช้ให้นำอาหารไปให้กับครอบครัวของญะฟัร
อืม
เพราะพวกเขาเนี่ยกำลังประสบกับความโศกเศร้าอยู่
อืม
นอกจากนั้นท่านอันกุรตูบีของมัซฮับอันฮานาฟีก็ได้กล่าวไว้ในหนังสืออัตตัซกิเราะห์ว่าและส่วนหนึ่งจากพฤติกรรมของพวกญาฮิลียะห์ก็คือเรื่องอาหารที่ครอบครัวของผู้ตายในปัจจุบันได้ปรุงขึ้นมา
อืมยาเฮลิยะเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นในวันที่เสียชีวิตหรือในวันที่3วันที่7วันที่10หรือ40ก็ตามประชาชนก็จะมาร่วมทานอาหารนั้นจุดประสงค์ของพวกเขาก็คือต้องการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้
อืม
ตุย
ล่วงลับไปแล้วอืม
และก็แสดงความเมตตาผู้ต่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนี่คืออุตริกรรมซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาในยุคก่อนๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่นักวิชาการนั้นยกย่องหรือว่าสรรเสริญอะไรเลยแต่ตรงกันข้ามเป็นสิ่งที่พวกนักวิชาการกล่าวว่าไม่สมควรที่มุสลิมเนี่ยจะไปเลียนแบบพวกกาเฟร
อืม อืม อืม
และสมควรที่มนุษย์ทุกคนจะต้องห้ามปรามลูกเมียของเขาจากการไปร่วมในงานประเภทนี้